สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทางสปปลาวเพื่อนๆพี่ๆในช่องทาง YouTube ทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่หกนะครับเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นงวดของวันจันทร์นะครับผม สำหรับนะครับแนวทางนะครับก่อนจะไปรับชมวันที่หกเนาะเดี๋ยวเรามาดูผลของวันวันศุกร์นะครับวันที่สามนะครับของงวดที่แล้วนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางในงวดที่แล้วนะครับก็มาในเลขล่างชุดหกตัวนะครับตรงๆนะครับใน หนึ่งสามนะครับผมนะครับนี่เลยนะครับ ส่วน สี่หนึ่งเลขล่างชุดสี่ตัวนะครับเข้าในตารางนะครับพี่ๆถ้าใครจับคู่ในตารางก็น่าจะมีโชคเพราะว่าผมให้เด่นหนึ่งเด่นห้าเนาะห้าหลุดไปนะครับมาเด่นหนึ่งนะครับผม ถ้าใครจับคู่เป็นก็น่าจะมีโชคนะครับสำหรับหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะในนี้ผมเน้นไปที่สี่สองเนาะแล้วก็สี่เจ็ด ห้าสี่นะครับสี่หนึ่งไม่ได้จับให้นะครับพี่ๆส่วนศูนย์สอง ศูนย์สองไม่มีนะครับมีแค่เลขสองเนาะศูนย์ไม่ได้จับให้นะครับในงวดก่อนนะครับผม ส่วนเลขชุดวินนะครับก็เข้าแค่ เข้าแค่หนึ่งสามสามหนึ่งนะครับถ้าใครจับนะครับผมเนาะส่วน สามตัวหลักร้อยนี่ก็มาถูกทางนะครับเนาะขาดเป็นเลขศูนย์นะครับ อันนี้หนึ่งห้าสองอันนี้หนึ่งศูนย์ศูนย์สองนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับหยิบยื่นไปเป็นแนวทางเนาะนะครับก็อย่างที่บอกสามตัวก็ผิดแค่เลขศูนย์นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนทุกๆครั้งนะครับผมตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางนะครับค่อยตามนะครับแนวทางไม่ถูกใจนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับพี่ๆเนาะนะครับ สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับ ตัวเด่นนะครับเด่นตาราง งวดนี้ผมให้ไปที่เลข เก้านะครับผม แปดนะครับ สองนะครับ หก สามนะครับ แล้วก็ห้านะครับพี่ๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลองจับคู่ดูนะครับถ้าเกิดท่านใดไม่ชอบที่ผมจะจับคู่ให้เนาะก็ลองจับวินวินในเลขตารางได้นะครับพี่ๆสามแปด สามห้านะครับหรือว่าห้าเก้า เก้าหกนะครับเก้าสองเนาะสองห้านะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆสำหรับนะครับเลขชุดสองตัววันนี้นะครับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นนะครับที่ผมวิเคราะห์แล้วก็คัดมานะครับ ตัวเด่นวันนี้นะครับก็จะมีในที่ แปดห้านะครับ แปดสามนะครับ สองห้า เก้าแปดนะครับ สองเก้า เก้าหก สามห้า แล้วก็ สองหกนะครับพี่ๆแล้วก็สองหกนะครับ ส่วน นะครับเลขสามตัวนะครับพี่ๆเลขสามตัว สามตัวผมให้ไปที่นะครับ สามตัวหลักร้อยผมให้ไปที่เลข ให้ไปที่เลขสามนะครับพี่ๆก็จะเป็นในที่ สามนะครับก็จะเป็นในที่ สาม สอง เก้านะครับ แล้วก็จะเป็น สอง เก้า แปดนะครับ แล้วก็ ห้า แปด สามนะครับ แปด สอง ห้า นะครับพี่ๆนี่เลยเนาะก็ประมาณนี้นะครับ สาม สอง เก้า เก้า สอง เก้า แปด ห้า แปด สาม แล้วก็แปด สอง ห้า นะครับผม ส่วน ชุดวินนะครับพี่ๆชุดวิน ชุดวินผมให้ไปที่นะครับ สาม แปด สอง เก้า นะครับพี่ๆ สาม แปด สอง เก้า นะครับผม ในงวดนี้ผมขอขอแถมเลขเลขเบิ้ลได้ไหมครับพี่ๆเนาะถ้าเกิดเลขเยอะยังไงผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ งวดนี้ผมขอเป็นเลขเบิ้ลนะครับก็คือ ก็คือผมชอบนะครับ สามสาม เนาะนะครับสามสามแล้วก็ นี่เลยนะครับสามสามแล้วก็แปดแปดนะครับถ้าใครชื่นชอบสายเบิ้ลนะครับพี่ๆนะครับก็ไม่มาไม่มาหลายสองงวดแล้วมั้งเนาะใช่ไหมเลขเบิ้ลไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับน่าจะสองงวดนะครับเลขเบิ้ลนะครับวันนี้ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ สำหรับนะครับ ตัวเด่นนะครับที่ผมจะเจาะให้นะครับในงวดนี้ สองตัวนะครับสองตัวก็จะมีในที่นะครับ แปดสามนะครับ สองห้า สองเก้า แล้วก็ เก้าแปดนะครับ ส่วน สามตัวนะครับสามตัวผมให้ไปที่สองเก้าแปด ห้าแปดสามนะครับผม สำหรับนะครับสำหรับเลขตารางในงวดนี้ ตารางในงวดนี้ผมให้ไปที่เลข ผมให้ไปที่เลขนะครับ เลขแปดนะครับผม เลขแปดแล้วก็ เลขเก้านะครับพี่พี่เลขแปดแล้วก็เลขเก้านะครับ สำหรับนะครับ ตัววิ่งลูดนะครับตัววิ่งลูดตัวเดียวในงวดนี้นะครับ ผมให้ไปที่นะครับผม ผมให้ไปที่เลข เก้านะครับในโค้งสุดท้ายนะครับผมยังชอบเก้าอยู่นะครับพี่ๆก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับชื่นชอบก็ตามได้นะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านนะครับผมเนาะก็ผมให้เด่นแปดกับเด่นเก้านะครับ ถ้าใครไม่ชอบเก้าก็ลองพิจารณาแปดดูนะครับหรือใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับก็ลองพิจารณาในเลขตารางได้นะครับ อย่างงวดก่อนสี่หนึ่งผมก็ไม่ได้จับให้เนาะก็มาในเลขตารางนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นขอให้แตกสามตัวนะครับในงวดนี้สำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ